ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับ อ่านะครับสำหรับการรีวิวเหรียญในครั้งนี้นะครับอ่าของทางช่องคนส่องเหรียญนะครับ ก็ได้นะครับ เหรียญ ชนิดหนึ่งบาทนะครับซึ่งไม่ค่อยมี ใครนิยมชอบสะสมนะครับแต่ว่าเหรียญที่ได้นำมาให้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับลุงป้าน้าอานะครับได้ มาทำความรู้จักนะครับกับเหรียญที่ติดหนึ่งในสิบนะครับของเหรียญหายากชนิดหนึ่งบาทนะครับ ครับเรามาดูกันครับว่า เหรียญที่นะครับ ในวงการนะครับไม่ค่อย มีใครเก็บสะสมกันนะครับส่วนมากจะเป็นเหรียญที่ ติดอันดับ หนึ่งนะครับก็คือเหรียญชนิดหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างหายากนะครับปีสองเก้านะครับ ของเหรียญชนิดหนึ่งบาทองค์รัชกาลที่เก้าของเรานะครับ แต่เรามาดูครับว่า อาจจะมีผู้ที่นะครับเก็บสะสม ก็เป็นเหรียญที่อันดับใกล้เคียงกันนะครับ สำหรับเหรียญชนิดหนึ่งบาทนะครับ มาดูกันครับว่า เหรียญ ที่จะให้เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับได้รับชมณขณะนี้นะครับคือเหรียญ ปีพศไหนนะครับสำหรับเหรียญชนิดหนึ่งบาทนะครับผม นี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับปิณภักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษีตาภรณ์ครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับด้านซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็ด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ไปดูด้านหลังของเหรียญนะครับเป็นเหรียญชนิดอ่าหนึ่งบาทนะครับ เหรียญปีไหนนะครับด้านหลังก็จะเป็นนะครับ เป็นรูป วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ เป็นเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ สำหรับเหรียญปีสามเก้านี้นะครับเป็นเหรียญที่ ติดอันดับที่สามนะครับ ของเหรียญหายากชนิดหนึ่งบาทนะครับผม มีจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ เก้าสิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับ เป็นเหรียญติดอันดับสามนะครับมีมูลค่านะครับ ที่ปิดประกาศ วางขายนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับชนิด หนึ่งบาทนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะครับเหรียญอันดับที่สามนะครับ เพื่อนๆใครมีนะครับก็สามารถเก็บสะสมได้นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีมูลค่านะครับ แต่ในวงการนักสะสมนะครับ ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นใครที่จะมีการเก็บสะสมแต่ว่าส่วนน้อยนะครับที่จะมีการเก็บสะสมเหรียญที่ หลุดอันดับนะหลุดอันดับจากอันดับหนึ่งหรืออันดับสองนะครับ นะครับ เราไปต่อด้วยว่าครับเหรียญที่ ใกล้อันดับหนึ่งนะครับใกล้อันดับหนึ่ง ก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ดนะครับ ปีสี่หนึ่งนะครับปีสี่หนึ่ง เป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาทนะครับติดอันดับที่สองนะครับติดอันดับที่สองของเหรียญหายากชนิดหนึ่งบาทนะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ ยี่สิบห้าล้าน สองแสนห้าหมื่นสองพันเหรียญนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากนะครับสำหรับ เหรียญชนิดหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งมีมูลค่านะครับ อยู่ที่ ที่มีราคาปิดประกาศขายไว้นะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญปีสี่หนึ่งนะครับ แต่ข้อมูลที่ผมเอามาให้อาจจะเป็นข้อมูลเก่านะครับ ของเหรียญ ชนิดหนึ่งบาท อันดับ สองกับอันดับสามนะครับของเหรียญหนึ่งบาทเพราะว่ายังไม่ค่อยมีใคร นำมานะครับนำมา รีวิวนะครับเกี่ยวกับคลิป ปีสี่หนึ่งนะครับ สำหรับทางช่องคนส่องเหรียญนะครับก็มีโอกาสก็เลยนำมานะครับให้ นักสะสมนะครับได้มา ทำความรู้จักนะครับกับเหรียญที่ อาจจะมีมูลค่านะครับ ในวันข้างหน้านะครับผม นะครับนี่คือเหรียญอันดับที่สองนะครับ ชนิดหนึ่งบาทนะครับผม ก็ถือว่านะครับวงการนักสะสม เขาหาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับชนิดหนึ่งบาทนะครับซึ่งเหรียญ ปีสองเก้านะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตแค่ สี่ล้าน สองแสนเหรียญนะครับ สี่ล้านสองแสนเหรียญสำหรับเหรียญปีสี่อ่า สองเก้านะครับสำหรับเหรียญปีสองเก้านะครับ ซึ่งมีนะครับมูลค่า ถึง หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน บาทสำหรับเหรียญอันดับหนึ่งนะครับของปี สองเก้านะครับ ก็ถือว่า เรามาทำความรู้จักนะครับกับเหรียญสองเหรียญนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว ถ้า ทางช่องคนสองเหรียญครับได้ ประกาศรับซื้อไปนะครับว่าปีสองเก้าใครมีแต่ส่วนมากจะไม่มีใครปล่อยมาให้นะครับ ทางช่องคนสองเหรียญก็ต้องเสาะหาต่อไปนะครับ นะครับก็มีข้อมูลนะครับมาฝาก พี่ๆเพื่อนๆนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ เหรียญอันดับ สองกับอันดับสามนะครับชนิดหนึ่งบาทนะครับ เพื่อนๆใครมีครับเก็บไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่า อาจมีราคาสูงแน่นะครับในวันข้างหน้าอันนี้เป็นราคาเก่านะครับที่ทางช่อง ได้เก็บไว้เก็บข้อมูลไว้นะครับก็เลยนำมาให้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ รับทราบ เกี่ยวกับข้อมูลเหรียญนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับได้หาคลิปดีๆทำข้อมูลดีๆมาให้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆ ที่เข้ามานะครับติดตามใน ช่องของคนส่องเหรียญนะครับ ก็จะมีมาฝากประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ